สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ iDol-me นะครับผมสำหรับคลิปแรกในรอบปีนะครับผม ปีนี้ผมยังไม่ได้อัพคลิปเลยใช่ไหมน่าจะเป็นคลิปแรกของปีนี้นะครับผมที่จะมาอัพ คือจริงๆอ่ะมันควรจะต้องมีก่อนหน้านี้ เพราะว่าเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะมันมีงาน trading ของ บี เอ็น เค ใช่ไหมครับผมก็มาแล้วผมจะมาซื้อการ์ดคอลเลกชัน บี เอ็น เค นะครับผม แต่ว่าด้วยความที่ผมอะตอนนี้คืออยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่ได้อยู่ในกรุงเทพผมก็เลยจะเข้ามาได้แค่วันอาทิตย์ พอตั้งใจว่าวันอาทิตย์จะเข้ามาซื้อ แล้วก็จะมาเอามาเปิดให้ทุกคนดูกันนะครับผมปรากฏว่าเมื่อวันเสาร์การ์ดที่มีลายเซ็นของน้องๆ Member บี เอ็น เค ถูกเปิดออกมาครบเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์อะก็คือแค่เป็นการ์ด ถ้าซื้อไปอย่างได้เต็มอย่างมากอะเต็มที่ก็คือแค่แค่การ์ดที่มันได้ไอตัวปั๊มลายเซ็นนะครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่หนึ่งเดียวผมก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อนะครับผมแล้วก็เลยผ่านมาปุ๊บของที่มันควรจะต้องส่งมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมันเพิ่งจะมาถึงนะครับนั่นก็คือแทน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 อัลบั้ม บี เอ็น เค สี่สิบแปด เอาจริงๆอ่ะผมยังลืมไปแล้วอ่ะไอเนี่ยมันชื่อชื่ออัลบั้มอะไรมันน่าจะเออ warota People เออผมเอาจริงๆอ่ะคือจำไม่ได้แล้วสั่งไปนานมากคือเพื่อนผมที่สั่งพร้อมผมอ่ะแม่งได้ของกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วของผมอ่ะเพิ่งจะได้วันนี้พอวันเนี้ยโทรไปตามที่เพจ Neo Neo บอกว่าของส่งแล้วนะคะแล้วพอมาดูอ้าวของถึงบ้านแล้วตอนสายๆอ่ะยังอัพสถานะว่ากำลังรอส่งอยู่เลยพอทวงเท่านั้นแหละของถึงบ้านเลยบ้าบอจริงๆไม่รู้ว่ามันเป็นที่เคอรี่หรือว่ามันเป็นที่ที่ระบบของเพจ Shopee นะครับที่มันไม่ยอมอัพสถานะแต่ก็ของถึงแล้วโอเคแกะได้โชคดีที่ของมาถึงแล้ววันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วะสิบเจ็ดกุมภานะครับผมก็เอ้ยสิบเจ็ดมีนาก็ได้ช้ากว่าเอ่อคือผมมาซื้อซื้อตอนเที่ยงสิบเอ็ดนาทีนี่จำเวลาได้ด้วยเพราะว่าผมกดทันมามิงแชมพูแถมใช่ใช่ผมมีเออผมอันเนี้ยจริงๆอ่ะ two shot ครั้งเนี้ยผมซื้อไว้ไว้ทั้งหมดรอบแรกอ่ะก็คือมามิงแชมพูนีนี่เอ้ยไม่ใช่นีนี่นีน่าแล้วก็ ปาเอย่านะครับผม ปาเอย่ารุ่นสามก็รู้สึกว่าเต็มคือซื้อสามคนอะแรกอะทันทันก่อนที่จะเต็ม แล้วแล้วเต็มก็มีคนไม่จ่ายตังค์แล้วมันก็หลงเหลือแล้วก็เปิดแล้วก็เหลือแล้วอะไรเงี้ย แต่เอาง่ายๆว่าไอตอนที่มันเต็มเต็มเพราะว่ามีคนไปไปกด กดแย่งเอาไว้อะกดเก็งราคาทำการตลาดกันไว้อะ คือผมทันอะตอนแรกๆแล้วก็ พอทันแล้วก็กะว่าจะกดรอบสองก็จะมี มีน้องเคสมีแก้ว มีปาริมะ แล้วก็จะมีน้องวิวเอ้ยไม่ใช่น้องวิวน้องฟ้าใสอีกสี่อีกสี่แผ่น ผมก็ใส่เอาไว้ในระบบอะรอไว้อย่างนั้นแหละแต่ก็ คือด้วยความที่อยู่ต่างจังหวัดไงไปไปมามาบางแล้วก็ลืมว่าจะกดชำระเงิน ก็ไม่ได้ชำระเงินก็กลายเป็นว่า สิ่งนี้ผมก็มีแค่สี่แผ่นแท้ม ใครสงสาร แอด iDol-me ก็ยินดีที่จะขายน้องแก้วในราคาถูกบอกได้นะครับอันนี้คือเป็นความเฟลเป็นความพลาดของเองผมเองด้วยแหละที่แบบ ลืมไงพอไปต่างจังหวัดแล้วทำนู่นทำนี่แล้วก็ลืมไม่ได้จ่ายตังค์ มันไม่ได้มีเน็ตแบบเหมือนกรุงเทพอะที่แบบเออนึกขึ้นได้ตอนไหนก็จ่ายตังค์ตอนนั้นอะ คือบางทีมีเน็ตแต่ว่า ก็ต้องทำธุระอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำ โอเค มาคือจะบอกว่าพอทำอย่างอื่นแล้วมันก็ไม่ได้มาแบบมามากดทำรายการให้มันจบมันสิ้นก็เลยแบบได้มาแค่สี่แผ่น ก็เสียใจเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไร นี่แผ่นสวยนะครับ คือแบบในอยู่ในกล่องพลาสติกอย่างดีสมกับที่เขาประกอบนานเป็นชาติเลย ก็จะมี โอเคอันนี้ แกะกล่องพลาสติกเป็นพลาสติกใสโอเคผมว่าอันเนี้ย ทำดีกว่า ดูลงทุนน้อยกว่า River แต่ก็สวยงามกว่า River นะส่วนในความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็จะมีนี่ photobook นะครับผม โหเปิดมาไม่ให้ซุ่มให้เสียงเปิดมาก็จอนอเลยเกลียดเลย ทำไมดวงดีอย่างนี้วะเนี่ย ปกติเปิดไม่เคยเจอหรอกครั้งนี้พูดได้ขิง นี่ก็จะเป็น photobook ตอนเอ่อ ถ่าย เอ็ม วี นะครับแล้วก็เนื้อเพลง จีจี้จีจี้อ่ะเพื่อนผมอ่ะ ชมหลายคนมากว่าน้องสวยขึ้น กับออน อันนี้คือรูปรูปการ์ดมันใช่ไหมที่มันแบบ ถ่ายออกมาแล้วแบบอันเนี้ยมีคนบอกว่ารูปเนี้ยเหมือนแมงสาบผมก็เออเหมือนไอเนี้ย อะไรวะไอแมลงสาบคนไอตาขาบคนเป็นอะที่มันต่อต่อตัวกัน อ๋อแล้วก็ได้การ์ดดำเป็นน้องวีนะครับเย่ เย่จุง ไม่รู้จะ อันเนี้ย ถามผมว่า photobook ก็ดีไหม ผมว่า photobook มันก็ใช้กระดาษอันเดียวกับไอ้ photobook The Sister อะครับผม เป็นกระดาษ art ด้านเฉยๆ ไม่ได้ art มัน ภาพก็เหมือนเดิม คมบ้างไม่คมบ้างตามมาตรฐาน บี เอ็น เค สี่สิบแปด นี่ แล้วก็จะเปิดมาก็จะมี มี ดี วี ดี นะครับผมกับ ซี ดี ซึ่ง ดี วี ดี ก็เดี๋ยวไปเปิดดูใน ในนี่แล้วกัน ในเพจแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นสมุดแก๊กนะครับ ที่น้องๆมันเล่นกันบ่อยๆ อะไรเงี้ย น่าจะเคยเห็นแล้วใน ในตัวหน้าเพจของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะครับผม อันนี้ก็จะคนชอบก็ชอบ คนไม่ชอบก็จางนะครับผม จางกว่านี้ก็วีรยาจางครับ เย่โอเค แต่โดยรวมแล้วประทับใจไหม โอ้โห เจอความล่าช้าขนาดนี้ก็ประทับใจไม่ลง แต่สวยนะครับ รีวิวคร่าวๆ เพราะว่ารีบเปิด รีบกิน หิวข้าว สองทุ่มแล้ว ผมเพิ่งจะได้ว่างจากทำนู่นทำนี่ เพิ่งจะมาได้แกะของนะครับผม อันเนี้ยจะได้น้อยหน่อย เพราะว่ามันมีแค่สี่แผ่นไง อยากสั่งเยอะกว่านี้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีงานประจำแล้วก็สั่งได้น้อยลง แต่ก็อยากสั่งเหมือนกันร้อยแผ่นอะไรเงี้ย แต่ว่านะ เศรษฐกิจแบบนี้ก็เพลาๆหน่อย เบาๆหน่อย ถูกด่าด้วยครับ ช่วงนี้ผมถูกควบคุมการใช้เงินกับไอดอลเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นของอาจจะมีไม่มากเท่าไหร่ อาจจะซื้อแค่เปิดเป็นกระใส ปีนี้อาจจะแบบเปิดเปิดของเป็นกระใส หมายถึงว่าเปิดให้ดู ให้รู้ว่ามี แต่ว่าไม่ได้ซื้อเยอะเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนก็ไม่ได้เยอะนะ เขาชาวบ้านเขาเยอะกว่าเราอีก โอเค อ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่มีการ์ด อ๋อ การ์ดอยู่ในหนังสือ แฮม เปิดมาใครวะเนี่ย อ่า ผักขมนะครับผม การ์ดดำคือ แทม ไว้ก่อน ลุงก่อนไม่ขอใคร คือตอนเนี้ย เพื่อนผมได้แก้ว แล้วเขาจะเอาแก้วมาให้ เพราะฉะนั้นผมไม่ควรจะต้องหาแก้ว ผมควรจะต้องหาน้องไมค์ มิโอริ เพื่อเอาไปเทรดเขานะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไมค์นะ อ้าว ได้ละตานะครับผม ไม่ได้มาอ่ะ ผิดคาด สงสัยจะดวงดีแค่อันแรก ฟึบ อ่ะ ได้มินมินนะครับผม อันนี้มินมิน เอาล่ะ ซองสุดท้าย ท้ายสุดๆ สุดท้ายแล้ว ทำไมมันจะต้องดึงออกมาแล้วต้องออกมาทั้งสี่อัน คือทำดีนะ ทำแบบหน้าเก็บอะ ใครที่แบบสายเก็บสะสมของอะ เก็บอันนี้ไว้อะ ผมว่าโอเคเลย เขาทำได้แบบ เหมือนของวงเกาหลีอะ สมแล้วกับที่สตาฟมันบ่นว่า ประกอบมือนานมาก กว่าจะประกอบแต่ละเล่มได้มันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับผม อืม แผ่นสุดท้ายเป็นแพนด้านะครับผม และรูป นั้นก็คือ มินมินว่ะ ได้ซ้ำ เนี่ย ขนาดเนี้ยยังอุตส่าห์จะได้ซ้ำ โอเค มาดูผลประกอบการกันนะครับ ก็มีการ์ดดำ มี วี ก่อน แล้วก็มินมินสองใบนะครับผม มินมินเดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจะไปหาแลกใครได้บ้าง ส่วนการ์ด อ่า ส่วนรูปนะครับ ก็มี เจนนิสนะครับผม มีลตานะครับผม มี ผักขม แล้วก็แพนด้า เย่ ครบแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับเกลือนะ สี่แผ่นได้ เจนนิสมา ได้ ก็ยังถือว่าซื้อน้อย แต่ก็ยังได้โอชิมา หรือเราควรจะที่จะหว่านแหมีโอชิเยอะๆ เวลาเปิดมาเราจะได้แบบ เอ้ย คนนี้ก็โอชิเรา คนนี้ก็โอชิเราดีนะ จะได้รู้สึกไม่ ไม่แบบ โอ้ ไม่ได้โอชิเลย เสียใจ อะไรเงี้ย เอาแบบนี้ดีกว่า เราควรที่จะแบบ มีหลายโอชิ อ้อ เออ สำหรับใครที่ ตอนนี้คือผมไป เข้าไปคุยใน Clubhouse ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ถ้า ใครที่เข้าไป Clubhouse ห้องที่ Mango Zero เอ่อ จัดรายการอยู่ ผมจะเข้าไปประจำแล้วก็ขึ้นไปพูดบ่อยๆนะครับ ก็เข้าไปคุยเข้าไปแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมกับที่ Clubhouse ของ Mango Zero นะครับผม แอดติดตาม Mango Zero ไว้แล้วเวลาเขามีห้องอะไรเงี้ย ก็จะมีผมเข้าไปพูดด้วย แล้วจะมีวันนี้พี่เจ๋งตันไคมีโอตาสตอรี่อะไรเงี้ยครับ ก็จะไปคุยกัน ก็ตามเข้าไปดูได้ มีคุณพร้อมพงษ์ที่เป็น แฟนพันธุ์แท้ บี เอ็น เค ก็จะไปเหมือนกันนะครับผมก็ มีอะไรก็เข้าไปแลกเปลี่ยนใน Clubhouse ได้นะครับสำหรับคนที่มี iOS ส่วนคนที่เป็น Android ก็รออีกแป๊บนึงได้ข่าวว่า ใกล้จะเสร็จละจวนที่จะ เข้ามาได้เล่นด้วยกันนะครับผม ถ้าเกิดใครที่เข้าไปรู้ว่าผมเป็นใครก็ มีรางวัลให้แล้วกันครับนี่มีอะไรวะไม่รู้เหมือนกันแค่นี้แหละ เออ มีอะไรอีกอ้อ ก็ วันพรุ่งนี้เออวันนี้สิผมอัดผมอัพวันพุธวันพฤหัสก็จะเป็นการอัพ คลิปขึ้น YouTube ก็เป็นวันวันวันนี้นะครับจะมี สารแหน่ห้าวห้าวเป้งเนาะผมก็ยังไม่รู้ว่า ไอ สารแหน่มันแจกอะไรหน้าโรงแต่ว่าผมไปดูแน่วันคืนวันพฤหัสนี้แหละคืนวันแรกที่มันเข้าฉาย แล้วก็คงจะเข้าไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันที่ Clubhouse นะครับของ Mango Zero เหมือนเดิมใครก็เข้าไปตามได้ เหมือนกันว่าจะเข้าไปคงมีเห็นว่าจะคุยกันเรื่องของเอ่อ ตัว หนังนี่ของสารแหน่เฮาเป้งแต่ได้ยินจากคนพูดรอบสื่อมาแล้วว่ามันเป็นกึ่งกึ่ง documentary บวกกับ สารแหน่ครับเป็น เป็นการแกล้งน้องๆที่เขาบอกว่า เห็นคนที่ไปดูรอบสื่อมาบอกว่าตั้งแต่น้องเริ่มออดิชั่นลากยาวมาเลยก็ถือว่า วงการสารแหน่นี่แบบ น่าจะคุยกับ Official มาค่อนข้างนานพอสมควรเพราะฉะนั้น น่าจะมีอะไร ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ไปติดตามดูได้นะครับผม แล้วก็มีอะไรก็มาพูดคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะกินข้าวแล้วบ๊ายบาย